จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อยากทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียวขอบคุณค่ะขอบคุณคุณน้อยค่ะยินดีต้อนรับนะคะคุณมารินีนะขอบคุณมากมายคุณสุภัตรานะคะ บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเลนโหลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลายถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายคุณยุทธนาสวัสดีค่ะ สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อยากทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว โอ้ถ้าพี่อรวีอยู่เมืองไทยพี่อรวีก็จะไปร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังนะคะ <laughs> คนดีไม่มีวันตายใช่ไหมคะเอ่อคนดีไม่มีวันตาย เอ่อเพลงค่อนข้างจะแรคนพี่เคยเปิดแล้วนะคะร้องไม่ได้นะคะเพลงติดลิขสิทธิ์ค่ะนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะแรงด้วยต้องพอพอร้องแล้วนะคะพอลงไลฟ์เสร็จก็ต้องไปลบทิ้งนะคะลบเพลงทิ้งนะคะเพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้เราเอามาร้องนะคะก็ไม่ทราบว่าเพราะอะไรนะคะเพลงดีๆแบบนี้ทำไมไม่ให้เผยแพร่นะคะคนจะได้ร้องกันเยอะๆฟังกันเยอะๆนะคะยินดีต้อนรับคุณยุทธนานะคะขอบคุณนะคะแอดมินรูปหล่อของพี่อรวีนะคะนะขอบคุณคุณมารินีด้วยค่ะพี่อรวีชอบค่ะเพลงเพลงคนดีไม่มีวันตายนะคะพี่อรวีชอบนะแล้วคุณยุทธนาก็เคยแนะนำเพลงมานะคะเราเปิดทีนี้พอเปิดเสร็จแล้วแล้วพี่อรวีก็ต้องไปลบทิ้งลบเพลงทิ้งอยู่ดีนะคะพี่เสียดายนะคะก็ทำให้ไลฟ์ของเรามันก็จะขาดช่วงขาดช่วงไปนะคะก็ ต้องขอ โทษเพื่อนๆนะคะไม่ได้ร้องให้ฟังนะคะเรามาร้องเพลงของหลวง พลตรีหลวงวิจิตรวาทการนะคะเพลงตื่นเถิดชาวไทยนะคะ เราจะอยู่กันไม่ถึง โอ้ยเพลงไม่จบ ชาติจะเรืองดำรง ก็เพราะเราทั้งหลาย ถ้ามัวหลับมัวหลง เราก็คงมาลาย เราต้องเร่งขวนขวาย ตื่นเถิดชาวไทย บ้านเมือง ยามเฟื่องฟุ้งรุ่งเรือง ก็อย่าลืมขวนขวายหาตัวศึกมา เราจะพากันตายจำไว้เถิดสหาย ตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทย อย่าหลับไหลลุ่มหลง ชาติจะเรืองดำรง ก็เพราะเราทั้งหลาย ถ้ามัวหลับมัวหลง เราก็คงมาลาย เราต้องเร่งขวนขวาย ตื่นเถิดชาวไทย ชาติไทย เราไม่น้อมยอมใคร จะสู้จนชีพสลาย หวังผดุงแหลมทอง เราพี่น้องหญิงชาย อย่าให้ชาติสูญหาย ตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทย อย่าหลับไหลลุ่มหลง ชาติจะเหลืองดำลง ก็เพราะเราทั้งหลาย ถ้ามัวหลับมัวหลง เราก็คงมาลาย เราต้องเร่งขวนขวาย ตื่นเถิดชาวไทย บ้านเมือง ยามเฟื่องฟุ้งรุ่งเรือง ก็อย่าลืม